สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ในข่าวสารหลายๆอย่าง แล้วก็จะมาตอบคำถามคนที่ถามมาใน YouTube นะครับผม หรือไม่ก็ที่ถามมาในออนไลน์ Facebook ไลน์ต่างๆ นานานะครับผมว่า มีคำถามอะไรที่ผมเจอบ่อยๆบ้างนะครับ อันแรกเลยดีกว่า Boardwalk รับจองหรือยังรับจองแล้วนะครับผมแล้วก็มีจองกันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ Boardwalk ที่เข้ามารอบนี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วผมบอกว่า Boardwalk ใกล้จะเปิดรับจองใช่ป่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยรับจองแล้ว <laughs> รับจองไปแล้วแล้วก็มันมากัน5สีนะครับมีสีครีม สีดำดำจะเป็นดำเทานะเป็นเทาดำเหมือนกับเขาเรียกว่า vintage black อารมณ์ว่ามันออกเทาดำมากกว่ามันไม่ใช่ดำล้วนนะกันนะครับผม สีฟ้า นะครับ เรียกว่า granite grey <laughs> granite grey ทำไมถึงออกมาเป็น grey ก็ไม่รู้บอกว่าเป็นสีเทาแต่ว่าจริงๆออกสีฟ้ามากกว่านะครับมี British Green สีเขียว แล้วก็ สีใหม่เป็นช็อกโกแลตก็คือสีน้ำตาลนะครับผมมีมา5สีแต่ ตัวอะไรนะ สีครีมเจอจองเต็มแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่4สีนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ ทักกันมาได้นะครับผมแล้วก็ ทำไมคนถึงชอบ Boardwalk กันเยอะเพราะว่า ผมว่าน่าจะเป็นที่รูปทรงนะแล้วก็โดยที่ตลาดก็ให้ความนิยมกับ Boardwalk มาพอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ถ้าเกิดว่ามองง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเราไปโพสต์ตั้งคำถามคำถามหนึ่งเนี่ยในกลุ่มแบบ กลุ่มใหญ่ๆก็อย่างเช่น Dahon Society อย่างเงี้ยครับ ว่า เราบอกว่าอยากซื้อจักรยานคันหนึ่ง อยากได้ Boardwalk เริ่มต้นคันหนึ่ง ผมเคยเข้าไปดูอ่ะพวกเนี้ย 80% ตอบว่า Boardwalk หมดเลยคือความนิยมมันยังอยู่ <laughs> มันอยู่ตรงนั้น หลายคนบอกว่าโอ้โหอะไรก็ให้มาไม่ดีทำไมถึงชอบใช่ Boardwalk ให้อะไรมาเป็นแบบ อะไรนะ7 speed ล้อก็ไม่ได้แบบเป็นไม่ใช่แบริ่งไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนผมเนี่ยแหละผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ไปปั่นมาหลายๆรุ่นแต่ผมส่วนตัวผมชอบ Boardwalk ที่สุดนะครับผมหนึ่งคือรูปทรงหลักๆเลยคือรูปทรงแล้วผมก็จะบอกลูกค้าเสมอว่า เวลาซื้อจักรยานซื้อตามทรงที่ชอบนะครับผมแล้วมันจะสบายใจกลับบ้านไปแล้วจะสบายใจเรามองแล้วว่ามันสวยอ่ะมันอยากปั่นนะครับผม มันอยากปั่นมันก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราได้จักรยานที่เราชอบไปสักคันหนึ่งเนี่ยเราจะอยู่กับมันได้นานๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย นั่นคือเหตุผลเลยที่ทำไม Dahon Boardwalk ถึงเป็น ยอดนิยมอันดับหนึ่ง <laughs> ยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับ คำถามต่อไปที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือ Bagger Gravity 3 Speed Bagger Gravity X ที่ไม่ใช่ล้อคาร์บอน มีของไหมจะเข้ามาอีกไหมนะครับ เท่าที่ผมคุยกับคนนำเข้านะครับผมเจ้าของแบรนด์ Bagger นะครับผมเจ้าของแบรนด์ Bagger เลยเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะยังไม่มีเข้ามาในช่วงนี้ ไม่ใช่เร็วๆวันนี้แน่นอนนะครับ ในอนาคตไม่รู้อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ แต่ว่าในช่วงนี้ไม่มีมาแน่นอนนะครับ เนื่องจากหลาย ๆ อย่างเนอะโรงงานผลิตไม่ทัน แล้วก็หลายๆหลาย ๆ แบบ เนื่อง ค่าอุปกรณ์สินค้าที่มันสูงขึ้น มารอบนี้อาจจะต้องปรับราคาขึ้น ซึ่งผมว่าการปรับราคาขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้คนที่อยากจะซื้อของมันก็ ซื้อยากขึ้นนะครับผมจะสังเกตดูว่าทำไมหลาย ๆ แบรนด์ช่วงนี้เนี่ยราคาขึ้นพอสมควร เป็นเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม เหล็ก ทุกๆอย่างเลยค่า อุปกรณ์ในการทำจักรยานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหล็กอลูมิเนียมทุกๆอย่างมันราคาขึ้นหมด ทำให้โรงงานเวลาสั่งของมาต้นทุนก็สูงขึ้นนะครับเวลาขายให้กับตัว ซัพพลายเออร์หรือเวลาขายให้กับต่างประเทศเนี่ยมันก็ ต้องสูงขึ้นไปด้วยนะครับทุกๆอย่างมันจะสูงขึ้นเป็น step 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 ไป มันก็เลยทำให้ จะสังเกตดูว่า แบรนด์แบบที่เรารู้จักกันแบบ Dahon อย่างเงี้ยปีเนี้ยก็ขึ้นหลายรุ่นนะครับผมขึ้นมาราคาปรับราคาขึ้นมาหลายรุ่น Bagger นี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตั้งแต่ X Lite 12,900ก็เป็น 139 X Lite Plus 149 ก็เป็น 159 นะครับGravity XC 229 ก็เป็น 239 มันขึ้นขึ้นขึ้นมา มันทุกตัวมันจะขึ้นขึ้นมาหมดนะครับผม อันนี้ต้องทำใจนิดนึงสำหรับ ผู้บริโภคนะ ว่า เนื่องจากต้นทุนมันมาสูงขึ้น มันเขาก็เลยต้องปรับราคาให้สูงขึ้นตามนะครับ ยากที่จะไม่ปรับราคานะครับผม มันก็เลยส่งผลว่า Gravity X กับ Gravity 3 Speed เนี่ยน่าจะไม่มาในช่วงเวลาอันใกล้ ใครที่มอง Gravity X ไว้Gravity 3 Speed เนี่ยไม่มีตัวแทนเลย <laughs> ไม่มีแบบตัวอื่นที่จะมาแทนกันได้ณเวลานี้ แต่ Gravity X เนี่ยให้ดูตัว Pike นะครับผม Pike เนี่ยผมว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่น เพราะว่าตัว Pike เนี่ยมันคือ Gravity X นั่นแหละนะครับผม อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วบอกว่ามันมาจากโรงงานเดียวกันทุกๆอย่างมันเหมือนกันนะครับมันแค่แตกต่างกันในเรื่องของ แบรนด์เฉยๆ ทุกๆอย่างอย่างอื่นมันแทบจะเหมือนกันเป๊ะหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูตัวไพเป็นทางเลือกนะครับไพจะมี2สีเนอะมีสีส้มกับสีแดงแล้วแต่ว่าราคาก็เท่ากันเลย 18,900 บาทเท่ากับ Gravity X นะครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมานะครับผมสำหรับตัวไพนะครับ อ่ะ หนึ่งคำถาม จักรยานนอกจาก Gravity แล้ว มีรุ่นไหนที่พับและเข็นได้บ้าง <laughs> เอาเป็นว่าส่วนใหญ่ไม่มีนะครับส่วนใหญ่ไม่มี มีอย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นจักรยานที่เบาพอสมควรนะต้องเน้นด้วยนะครับว่าเบาพอสมควรอย่างเช่น Dahon K3 ตัว Mint T1 พวกเนี้ยจะ พอเข็นได้นะครับผมการเข็นของมันมันก็มีวิธีการเข็นของมันอยู่ เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหยิบก่อน อันนี้คือ K3 ที่พับไว้อย่างนี้สังเกตดูว่ามันเบาอยู่แล้วล่ะเวลาพกไปก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเข็นได้ยังไงบ้าง เราแฮนด์ขึ้นมานะ แฮนด์ขึ้นมาลักษณะนี้ พับมันเข้าหากันอย่างนี้นะครับ เราจับตรงเนี้ยเดี๋ยวผม ถอยหลังไปหน่อยเห็นไหมพอได้แหละ พอ มันจะเป็นรูปปึ๊บไอ้หลุดนะหลุดเนี่ยมันจะเข็นไม่ได้ดีมากหรอกแต่มันก็ยังพอเข็นได้ไปทางนี้ก่อนนี่สังเกตดูเราจะจับอย่างเงี้ยจับอย่างนี้นะครับ พลิกมันขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราเข็นเราจะเข็นไปอย่างนี้ มันยังเข็นพอได้นะเนี่ยเห็นไหม นี่เดี๋ยวผมไปอยู่ไกลๆให้ดูก่อน นะครับ นี่ครับเนี่ยครับมันเข็นไปได้ เข็นไปลักษณะนี้ได้มันสามารถเข็นได้นะแต่เราต้องทรงไอ้ตัวเขาเรียกประคองตัวแม่เหล็กไว้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นแค่แม่เหล็กนะในการยึดติดกัน การที่ใช้แม่เหล็กเนี่ยโอกาสที่มันหลุดมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจักรยานที่มันหนักกว่า K3 เนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดออกไปมันมีสูงมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยวปุ๊บเนี่ยด้วยน้ำหนักของจักรยานมันเยอะมันก็หลุดแม่เหล็กหลุดจากกันคราวนี้ก็จะเข็นยากแล้วนะครับ คราวนี้การเข็นเนี่ยมันเข็นไปได้แต่ข้างหน้านะเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดูว่าผมเข็นถอยหลังเนี่ยมันไม่ไป เนี่ยมันไม่ไปเป็นเพราะว่าการเข็นถอยหลังทุกครั้งเนี่ยตัวขาจานมันก็จะถอยหลังไปด้วย เพราะฉะนั้นการเข็นเข็นได้แต่ข้างหน้าเท่านั้นนะครับสำหรับตัว Dahon K3 หรือพวกมิ้นหรือพวกอะไรพวกเนี้ยที่ มันจะสามารถน้ำหนักมันจะเบาหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยมันสามารถเข็นได้นะครับ อีกแนวหนึ่งที่นิยมกันมาเข็นก็จะเป็นพวก Strida เนอะแต่ Strida ท่านั่งมันอย่างเงี้ย <laughs> หลายๆคนก็ไม่ได้ชอบมากนะครับผมแต่ว่ามันเป็นจักรยานพับที่เอาไว้ใช้ปั่นในเมืองมันไม่ได้ ปั่นจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับผมมันสะดวกในการพับมันไม่ได้สะดวกแบบ ถ้าเกิดว่าเราเอาเน้นออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะนักนะครับผมพวกสไตด้าพวกนี้นะครับ มีตัวอื่นที่เหมาะกว่าแล้วกัน เดี๋ยว อยากให้ทำรีวิวที่ปั่นทุกๆที่ในกทม <laughs> อันนี้ยากนิดนึงนะครับ อยากนะผมอยากไปมันทุกที่เลยอยากมีเวลาว่างขนาดนั้นเหมือนกัน ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมพยายามก็คือผมพยายามรีวิว เส้นทางปั่นที่ปั่นนะครับผม กว่าที่ไหนที่ผมไปปั่นประจำแล้วกันมองอย่างนั้นแล้วกันที่ผมไปปั่นประจำ มีที่ไหนบ้างนะครับที่มันสะดวก เวลาผมไปปั่นเนี่ยด้วยความที่ เวลามันไม่ค่อยตรงกับชาวบ้านเขาผมก็จะ ปั่นได้ ช่วงเช้าๆส่วนใหญ่แล้วนะครับผม ปั่นได้ช่วงเช้าๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ที่ผมไปปั่นเนี่ย มันก็เลย มันจะวนอยู่ไม่กี่ที่หรอกนะครับแต่ผมปั่นบนถนนเยอะเป็นหลักนะครับผม ถ้าเกิดมีเวลาผมอยาก ไปทำรีวิวมันทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นสกายเลนไม่ว่าจะเป็น ที่ปั่นตรงเลียบอะไรนะ ไอถนนเลียบด่วนรามอินทราอย่างเงี้ยครับผมว่าเฮ้ยมันก็ดี ปราณบุรี อยากไปมากอยากไปทำรีวิวที่นั่นมากผมว่าเพราะผมเคยไปปั่นที่ปราณบุรีแล้วผมชอบมาก ผมว่ามันชิลมากเป็นการปั่นที่แบบสบายใจมาก รถก็น้อยนะครับผมใครไปแวะแถวปราณบุรีนี่ เชียร์เลยนะปั่นแถวนั้นเนี่ยไอเส้นเลียบทะเลเนี่ยครับโอ้ปั่นสนุกมากๆมีที่ปั่นเยอะนะครับมีที่ปั่นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมพยายามทำให้เยอะขึ้นนะครับผมก็ ทำไปเรื่อยๆแหละนะครับมีเวลาทำคลิปนู่นนี่นั่นผมก็จะทำไปเรื่อยๆหาเวลาว่างทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามดูคลิปสไตล์หลายๆแบบของผมนะครับผม อีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายแล้วล่ะ ว่าร้านจะเสร็จเมื่อไหร่ <laughs> ไม่รู้ <laughs> แพลนเอาไว้ว่าจะเสร็จประมาณปลายเมษานะครับผม ก็คือว่าร้านผมยังเปิดอยู่ปกติยังไม่ได้ปิดนะครับ หลังสงกรานต์เนี่ยผมจะเริ่มทุบร้านก็คือหลังสงกรานต์เนี่ยผมจะหยุดร้านแน่นอนแหละนะครับ ผมจะทุบร้านตอน ทุบร้านก็คือทุบเพื่อที่จะขยายร้านออกไปนะครับผมตอนหลังสงกรานต์ แล้วก็หลังจากนั้น ก็น่าจะหยุดประมาณสัก 1-2 อาทิตย์นะครับผมก็ใครที่จะมาช่วงนั้นก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ร้านคงหยุดนะครับแล้วก็ พอทำเสร็จก็คงจะกลับมาเปิดปกตินะครับผมเราก็จะ ลงสต็อกที่มันเยอะขึ้นตัวเลือกจักรยานที่มันเยอะขึ้นนะครับ ขยายร้านของต้องเยอะขึ้นสิตัวเลือกมันต้องเยอะขึ้นนั่นคือสิ่งที่จำเป็นมากเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยากลงอีกหลายๆตัว ยังเอามาคือว่าง่ายๆอ่ะมันไม่มีที่วางอะครับง่ายๆคือเอามาก็ไม่รู้จะวางตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย ขยายร้านผมจะสามารถที่จะลงจักรยานสต็อกจักรยานได้เยอะขึ้นถ้าเกิดจะใครที่อยากให้ผมลง แบรนด์ไหนเพิ่มขึ้นลองคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อผมจะเข้าไปนั่งไล่ดูว่า ลูกค้าต้องการตัวไหนเพื่อให้ผมเอามาลงให้มัน มีทางเลือกในการใช้งานมากขึ้นนะครับผมแต่ที่คิดว่าจะลงแน่ๆหลังจากนี้ก็ TNX นะครับผม TNX ก็คงจะลงได้เยอะขึ้น ตัว Java ก็คงจะลงได้เยอะขึ้นนะครับผม เป็น2แบรนด์นี้แล้วก็แบรนด์อื่นๆใครอยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเกิดไหวลงให้หมด <laughs> อยากขายของอยู่แล้วนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูคลิปกันมาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ